สวัสดีค่ะครูจอย น้องนัทนะคะ หรือว่ารัตนาพรวัสาค่ะ วันนี้นะคะจะเข้ามารีวิวคอร์สไลฟ์แล้วรวยของคุณครูจอยนะคะ นั้นรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เข้ามาเรียนในคอร์สของคุณครูจอยนะคะ ซึ่งเป็นคอร์สที่ปลดล็อกให้กับตัวนัทเลยนะคะ เพราะว่าไลฟ์การไลฟ์สดนะคะ เป็นอะไรที่นัทกลัวมาตลอดค่ะ กลัวว่าเราจะไม่กล้าพูด ไม่กล้าจา ไม่กล้าที่จะออกนอกกล้องนะคะ นัทจึงเจอครูจอยนะคะ ในช่องทางออนไลน์นะคะ เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาเรียนกับคุณครูจอยค่ะ ในการเข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะคะทำให้นัทรู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจค่ะ มีความมั่นใจสูงขึ้นมากค่ะ กล้าพูดหน้ากล้องนะคะ แล้วก็กล้ายิ้มหน้ากล้องด้วย <laughs> ก็ประทับใจมากๆค่ะ คุณครูจอยสอนทุกอย่างจริงๆค่ะ สอนตั้งแต่ต้นจนจนครบทุกอย่างเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับการไลฟ์สดนะคะ ก็นัทขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้นัทมานั่งไลฟ์สดได้อย่างมั่นใจค่ะ ก็ขอขอบคุณครูจอยมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ